ขนส่งยะลาค่ะ จัดโครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่ เสริมสร้างจิตสำนึกรักษาวินัยจราจร ที่โรงเรียนรามันสิริวิทย์อำเภอรามันจังหวัดยะลา นายสาธิตชัยสถิต ขนส่งจังหวัดยะลา เปิดการอบรมโครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีขนส่งจังหวัดยะลา ประชาสัมพันธ์จังหวัดยะลา ผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรและนักเรียนเข้าร่วม กิจกรรมมีการอบรมให้ความรู้ในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ รวมทั้งทดสอบความรู้เกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนน เช่น กฎหมายว่าด้วยรถยนต์ กฎหมายว่าด้วยทางหลวง กฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบก และมารยาทในการขับรถ ข้อปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน และการให้ความช่วยเหลือ รวมถึงวิธีการปฐมพยาบาล เทคนิคการขับรถอย่างปลอดภัย ความเสี่ยงและสภาพการเกิดอุบัติเหตุของรถจักรยานยนต์
ทั้งนี้นะครับกิจกรรมที่เกิดขึ้นก็เพื่อสร้างจิตสำนึกในการป้องกันอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนน พร้อมพัฒนาศักยภาพผู้ขับขี่ สร้างวินัยในการปฏิบัติตามกฎจราจร ซึ่งทางขนส่งจังหวัดยะลาครับมีเป้าหมายผลักดันกลุ่มผู้ขับขี่เหล่านี้ให้ได้รับการทดสอบเพื่อขอรับใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์อย่างถูกต้องต่อไปครับ